ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Channel นะครับผมวันนี้อยู่ผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้มีราคามาแจ้งอีกแล้วนะครับผมมีราคามานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับทราบนะครับผมในวันที่3นะครับเดือน 5 2564ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับผมหลายท่านเหลือเกินนะครับถามเข้ามาว่าทุเรียนจะซื้อที่ไหนเอาตรงๆเลยนะครับยุทธพงศ์จะบอกให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบในวันนี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะรับทุเรียนไปขายแนะนำให้ไปติดต่อที่โรงนะครับผมหรือไม่ก็ติดต่อชาวสวนที่จังหวัดจันทบุรีระยองตราดได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับที่นั่นมีทุเรียนพร้อมบริการให้กับท่านเลยนะครับผมหรือใครที่อยากจะได้เบอร์นะครับเดี๋ยวรบกวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเจ้าของโรงหรือเจ้าของสวนนะครับที่อยากจะขายทุเรียนให้กับ FC เพื่อนๆพี่ๆน้าๆของผมนะครับ คอมเมนต์ได้เลยครับเบอร์โทรแล้วก็ติดต่อกันได้เลยขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับลงแล้วก็ ชาวสวนนะครับที่อยากจะขายทุเรียนนะครับโดยตรงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีพี่น้องสนใจกันเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้าๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอให้ได้เงินหมื่นนะครับนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหอบเงินกลับมาบ้านเราเยอะๆนะครับผมพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับราคาทุเรียนวันนี้นะครับผมประจำวันที่3เดือน5นะครับผม2564นะครับผมเริ่มกันที่หมอนทองนะครับ เกรด AB อยู่ที่ 95 นะครับผมน้ำหนัก 1.8 ถึง 6 กิโลกรัมขึ้นนะครับผม เกรด C อยู่ที่ 75 นะครับน้ำหนัก 1.8 ถึง 6 กิโลกรัมขึ้นนะครับแล้วก็เกรด D นะครับผมอยู่ที่ 70 นะครับน้ำหนัก 1.2 กิโลกรัมขึ้นนะครับผมสำหรับหมอนทองนะครับพวงมณีนะครับ ABC อยู่ที่ 95 นะครับน้ำหนัก 1.5 กิโลกรัมขึ้นครับเกรด D อยู่ที่ 60 บาทครับน้ำหนัก 1 กิโลกรัมขึ้นนะครับผม แล้วก็ตะมุตะมินะครับผมโอ้ชื่อน่ารักเหลือเกินนะครับผมอยู่ที่ 35 บาทนะครับน้ำหนัก 0.6 ถึง 0.9 ขีดนะครับตามกันด้วยชะนีนะครับถามกันเข้ามาเยอะนะครับผม AB อยู่ที่ 65 บาทนะครับน้ำหนัก 2-5 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เกรด C นะครับ45 บาทน้ำหนัก 2-5 กิโลกรัมขึ้นนะครับผม นวลทองจันทร์นะครับ ABC อยู่ที่ 90 นะครับน้ำหนัก 1.8 กิโลกรัมขึ้นนะครับ แล้วก็นกกระจิบนะครับผมอยู่ ABC อยู่ที่ 65 นะครับน้ำหนัก 2-5 กิโลกรัมนะครับแล้วก็กระดุมนะครับผม ABC อยู่ที่ 70 นะครับน้ำหนัก 1.5 กิโลกรัมขึ้นนะครับเกรด D อยู่ที่ 45 น้ำหนัก 1 กิโลกรัมขึ้นครับและนี่ก็คือ ราคาทุเรียนของวันนี้นะครับผมราคานี้เป็นราคาที่ลงรับซื้อชาวสวนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลายท่านก็ถามเข้ามานะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมใบ GAP ไปด้วยนะครับผมสำหรับลงไหนรับซื้อคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามyutthapong Channel ด้วยนะครับลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ